สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูหญ้าหมักกันนะครับ แต่ผมเปลี่ยนมาใส่ในถังนะครับ ผมหมัก ตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับ ก็ประมาณ20 กว่าวันนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ หญ้าเนเปียหมักนะครับ สีสวยมากเลยครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยมากเลยครับ ไม่เสียด้วยครับ อาจจะมีหนอนนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรแต่ว่า สวยครับ สวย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  กินก็ดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะหมักหญ้านะครับ นี่นะครับหญ้าหมักนะครับ ที่หมักด้วยถังเมื่อกี้นะครับ ดูนะครับ สีสวยมากครับ ดูนะครับ สีสวยกลิ่นหอมมากครับ สำหรับบางคนนะครับที่ถามว่าวัวจะกินหญ้าหมักไหมนะครับ ถ้าหญ้าหมัก นะครับ ดีนะครับ ยังไงวัวก็กินนะครับ ดูนะครับ นอกเว้นหญ้าหมักที่หมักไม่ได้อายุ หรือว่าหมักจนเน่านะครับ มันจะเลือกกินนะครับ ดูนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ